คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ราคาเพียง 149,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes Benz แต่วันนี้ผมอยู่กับรถบ้านฝากขายนะครับ คันนี้เป็น Peugeot 406 ปี 2003 นะครับ ราคาเพียง 149,000 บาท เจ้าของรถคันนี้เนี่ยได้นำรถมาฝากผมเป็นคันที่ 3 แล้วนะครับ คันที่ 1 ก็เป็น Mercedes Benz E220 นะครับ คันที่ 2 ก็เป็น Mercedes Benz E220 เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นคันที่ 3 นะครับ เป็น Peugeot 406 ปี 2003 ต้องขอขอบพระคุณนะครับ FC ที่ไว้วางใจให้เราได้รับใช้นะครับ ได้บริการรถบ้านฝากขายนะครับ เราได้เปิดรับรีวิวฝากขายรถยนต์เนี่ย เฉพาะ Mercedes Benz เนี่ยนับร่วมๆเกือบพันคันแล้วนะครับ เฉพาะรถบ้านอย่างเดียวนะครับ เราก็มีบริการตั้งแต่ส่งรถสไลด์นะครับ ไปเก็บปลายทางและทางเจ้าของรถก็จะได้เงินก่อนที่จะส่งรถให้ลูกค้านะครับ เราก็จะมีวิดีโอกับทางเจ้าของคนซื้อใหม่แล้วก็เจ้าของคนเดิมนะครับ เราก็จะบริการจนกว่าที่จะได้เงินนะครับ เราจะไม่มีทางที่จะทำให้ผู้ซื้อเจ้าของรถนะครับ ผู้ขายทั้ง 3 ฝ่าย ไม่มีทางที่จะคดโกงกันได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าทางรถสไลด์เรามีประกันหลังถาดนะครับ ในวงเงิน 2 ล้านบาท ประกันอุบัติเหตุแน่นอน ผู้ซื้อนะครับไปถึงส่งถึงหน้าบ้าน เราก็จะโอนเงินให้กับทางเจ้าของรถก่อนที่จะส่งมอบรถนะครับ แต่เล่มก็ต้องฝากไปกับรถสไลด์นะครับ ซึ่งบริษัทเขาก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ ไม่มีเหตุผลใดๆเลยนะครับ ที่เจ้าของรถจะไม่ได้เงินนะครับ ไม่เคยเจอนะครับสำหรับท่านใดที่ส่งวิดีโอมาให้เรารีวิวลงในช่องของเรานะครับ เราก็จะรีวิวไปตามเนื้องานนะครับ เราจะไม่ได้เห็นรถนะครับ ท่านผู้ชม FC ต้องไปดูรถเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สะดวกมาให้เรารีวิวที่ร้านเนี่ย เราก็สามารถที่จะตรวจสอบรถได้ก่อนนะครับ เราก็จะอธิบายได้ว่าตรงไหนมีตำหนินะฮะ รถพร้อมใช้งานตรงไหนบ้าง แล้วก็ตรงไหนที่ไม่ได้พร้อมใช้งานนะครับ เราก็จะเจอก่อน และเราก็สามารถที่จะส่งรถสไลด์ให้กับทางผู้ซื้อได้โดยตรงเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมานะครับ ผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายก็ต้องไปนัดเจอกันเองที่หน้าบ้านนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เจอหลายๆเคสนะครับ ที่นัดเจอกันเองแล้วก็ไม่ได้ผ่านผมนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงเรื่องการโอนนะครับ บัตรหมดอายุอย่างเงี้ยนะครับ ใบสัญญาซื้อขายไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ ชุดโอนไม่ครบอย่างเงี้ยโอนไม่ได้หลายๆหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมไม่ได้บริการแล้วก็เช็คดูให้เนี่ย ท่านก็จะไปเจอปัญหานะครับ ประสบปัญหาเรื่องแบบนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ได้เรียกอะไรมากมายนะครับ คือแล้วแต่น้ำใจเจ้าของรถจะให้เลยนะครับ ในเรื่องการบริการแบบนี้นะครับ เราทำตรงนี้มาเนี่ยหลายปีแล้วนะครับ แล้วเราก็มี FC แล้วก็ผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะครับ ในช่อง TikTok Facebook YouTube อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็เป็นบุคคลสาธารณะ เราไม่มีทางที่จะไปคดโกง FC แน่นอนนะครับ ในช่วงระยะนี้นะครับ ก่อนปีใหม่เนี่ยเราก็เปิดรับรีวิว ฝากขายฝากจอดไม่ได้เรียกเก็บเงินก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับ แต่หลังจากนี้ไปนะครับ หลังจากเดือนธันวาไปนะฮะ ปีหน้าเนี่ยเราก็จะมีการเรียกเก็บเงินก่อนแล้วนะครับ โดยที่มีการการันตีภายในกี่วันนะครับรถออกนะครับ ถ้าจ่ายมาแล้วปุ๊บขายไม่ได้นะครับ ในระยะที่เรากำหนดไว้เราก็คืนเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ แต่ตอนนี้ผมเปิดรับรีวิวไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ สนใจนะครับ 065-5787-666 เราบริการทุกระดับประทับใจนะครับ สวัสดีครับ